สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง สี่สิบห้า บวกหก บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง ห้าสิบเจ็ด บวกหก บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม หกสิบแปด บวกหก บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ เจ็ดสิบสอง บวกหก บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า แปดสิบเจ็ด บวกหก บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก สามสิบสาม ลบห้า บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวกหก บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด สิบแปด บวกหก บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า ยี่สิบเอ็ด ลบห้า บวกหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ สามสิบเก้า บวกแปด บวกหก เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ตอบ ห้าสิบเจ็ด ข้อที่สอง ตอบ หกสิบเก้า ข้อที่สาม ตอบ แปดสิบ ข้อที่สี่ ตอบ แปดสิบสี่ ข้อที่ห้า ตอบ เก้าสิบเก้า ข้อที่หก ตอบ สามสิบสี่ ข้อที่เจ็ด ตอบ สามสิบเก้า ข้อที่แปด ตอบ สามสิบ ข้อที่เก้า ตอบ ยี่สิบสอง ข้อที่สิบ ตอบ ห้าสิบสาม
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ